สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีซในตอนที่ 1003 นะครับผมแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ 1003 สักเท่าไหร่หรอกนะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยได้มีการบอกมาถูกไหมว่าไคโดเนี่ยนะครับผมรู้สึกถึงพลังของโอเด้งและมั่นใจเลยนะครับหลังจากที่โซโลได้ใช้พลังฟันออกไปเนี่ยรู้เลยว่านี่แหละคือดาบของโอเด้งแน่นอนครับนั่นก็คือดาบเอ็นมะถูกไหมนะครับแต่จุดที่มันน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเกี่ยวกับฮาคิอะไรที่มันส่งต่อข้ามกาลเวลา 20 ปีมาได้เนี่ยอันเนี้ยเราจะไม่พูดถึงมันนะครับเดี๋ยวรอความจริงกระจ่างหรือไม่ก็ถ้าเรามานั่งคิดวิเคราะห์ได้แบบเป็นตุเป็นตะจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อยทำคลิปกันแต่มันมีจุดหนึ่งที่น่าแปลกยิ่งกว่าการที่มีฮาคิของโอเด้งเนี่ยอยู่ในดาบเอ็นมะอีกนะครับมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอครับผมมันคือพลังวิเศษของดาบเอ็นมะหรือเปล่าหรือว่ามันคือความผิดพลาดของอาจารย์โอดะกันแน่ครับเราเห็นโซโลเนี่ยถือดาบเอ็นมะถูกไหมครับแล้วดาบเอ็นมะเนี่ยมันก็ดูจะแบบเป็นดาบปกติทั่วไปอ่ะมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยมันดูเป็นดาบซามูไรญี่ปุ่นที่ต้องแบบจับแล้วถึงจะแบบอ๋อมันเป็นดาบเทพโอ้ดูดพลังฮาคิไปเยอะมากเลยอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมแต่จุดที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันคือขนาดของดาบนะครับเพราะว่าโซโลถือเนี่ยก็ดูจะเข้ามือเหมือนกับดาบอื่นๆใน3ดาบของเขาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าดาบเนี่ยมันเคยเป็นของโอเด้งยังไงเลยครับอ้าวแล้วทำไมแค่เคยเป็นของโอเด้งมันถึงไม่เหมาะกับโซโลทำไมโซโลมันจะถือแล้วเข้าไม่ได้อย่างนั้นหรอก็ใช่สิครับมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลยเพราะขนาดความสูงของโซโลกับโอเด้งเนี่ยต่างกันเกิน2เท่านะครับผมเท่ากับว่าอะไรครับเราลองไปดูในอนิเมะเนี่ยนะครับผมฉากของโอเด้งปรากฏออกมาแล้วนะครับเราก็เห็นได้เลยว่าโอเด้งเนี่ยมี2ดาบถูกไหมหนึ่งในนั้นก็คือเอ็นมะและตอนที่โอเด้งถือเนี่ยมันก็ดูจะเข้ากับขนาดตัวของโอเด้งได้เลยซึ่งส่วนสูงของโอเด้งนะครับผมเกือบ400เซนนะครับ382เซนแต่โซโลเนี่ยสูงแค่181เซนต่างกันเกินเท่าตัวด้วยซ้ำไปนะครับผมต่างกัน200กว่าเซนนะครับ200กับอีก1เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ดาบที่โอเด้งถือแล้วมันจะดูเหมาะสมกับขนาดตัวของโอเด้งแล้วโซโลเอามาถือเนี่ยมันจะเหมาะกับขนาดตัวไปด้วยครับเพราะว่าอย่างนั้นโซโลจะต้องถือดาบเอ็นมะที่ยาวกว่าดาบอื่นๆ2เท่าประมาณนั้นมากกว่าแต่ดาบเอ็นมะเนี่ยกลับย่อส่วนมานะครับผมให้เข้ากับโซโลได้มันฟังดู make sense ไหมเลยครับไม่ make sense สุดๆเลยนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยโอเด้งควรจะไปถือดาบโยรุของมีฮอคมากกว่าตัวสูง400เซนเนี่ยถือโยรุเนี่ยจะดูเป็นดาบธรรมดาไปเลยไม่ใช่ดาบยักษ์อะไรเลยแต่ถูกป่ะ มันน่าจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นพลังลับของเอ็นมะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอาจจะมีเฉลยครับยังไงก็รอคำตอบกันในอนาคตนะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยถ้าให้ผมสรุปนะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมดาบเอ็นมะถึงย่อหดได้นะครับผมก็จะบอกว่ามันคือความผิดพลาดนั่นเองครับแบบว่าไม่ได้คิดมาให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะถ้าจะมาบอกอ๋อจริงๆดาบมันยืดหดได้เนี่ยมันจะฟังไม่ขึ้นแบบโคตรๆนะครับผมมันจะฟังดูแบบไม่ขึ้นจริงๆอ่ะผมไม่เห็นว่าตรงไหนว่าถ้าบอกว่าอ๋อเอ็นมะพลังดาบยืดหดได้มันจะแบบฟังดูแบบสมเหตุสมผลได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมยังไงนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เรามาให้ท่านผู้ชมสังเกตกันก็แล้วกันครับเป็นจุดเล็กๆที่ค่อนข้างจะมีความกำกวมอ่ะแต่ผมก็คิดว่านะยังไงตัวผมเองอะเชื่อแบบนี้ว่ามันคือความผิดพลาดแต่ท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลของพลังลับดาบเอ็นมะนะครับที่หลายๆคนไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ